นะบูชากกุสันโธจงแคล้วคลาด โมบูชา โกนาคมนารถช่วยรักษา พุทธบูชา พระกัสสปะเจ้าโปรดเมตตา ทาบูชา โคตมะธรรมราชาทรงปานี ยะบูชา พระศรีเมตไตรโยให้คุ้มเกล้า ขอบูชา ห้าพระพุทธเจ้าทรงศักดิ์ศรี นะโมพุทธายะ อำนวยผลสวัสดี สัพพมงคลแก่ชีวีของข้าเทิน สาธุ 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 โบราณว่า นะโมพุทธายะ สวดสั้นๆทุกวันก่อนนอนเป็นมงคลต่อชีวิตอย่างยิ่ง เรียกได้ว่าเป็นบทสวดพระคาถายอดครอบจักรวาลเลยล่ะครับสำหรับคาถานี้ ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เป็นที่สุดแห่งความขลังมากไปด้วยพุทธคุณหลากหลายประการ นั่นก็คือ5อักขระ นะโมพุทธายะ หรือคาถาพระเจ้า5พระองค์นั่นเองนะครับ โบราณว่าท่องทุกวันนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันเมตตามหาเสน่ห์ ความนิยมชมชอบ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแต่ละคำแต่ละคาถานะครับ แต่ละอักขระมีความหมายดังนี้นะครับ นะโมพุทธายะ เรียกว่าพระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ หรือแก้ว5ประการ ที่ค้ำชูโลกธาตุไว้ในภัตตกัปนะครับ นะหมายถึงกุกุสันโธ พระพุทธเจ้าองค์ที่1ใช้เขียนแทนธาตุน้ำหรืออาโปธาตุ มีกำลังเท่ากับ 12 ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โมหมายถึงโกนาคม พระพุทธเจ้าองค์ที่2ใช้เขียนแทนธาตุดิน หรือปฐวีธาตุ มีกำลังเท่า 21 ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี พุทธหมายถึงพระกัสสปะ พระพุทธเจ้าองค์ที่3ใช้เขียนแทนธาตุไฟ หรือเตโชธาตุ มีกำลังเท่ากับ 6 ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคลหรือสะเดาะเคราะห์ ทาหมายถึงพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ที่4คือพระองค์ปัจจุบันนี้ใช้เขียนแทนธาตุลม หรือวายโยธาตุมีกำลังเท่ากับ 7 ใช้ด้านการล่องหนกำบังตน ยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ที่5คือพระองค์ถัดไป ใช้เขียนแทนอากาศธาตุมีกำลังเท่ากับ 10 เมื่อรวมกำลังธาตุทั้ง 5 ก็จะเป็นพระพุทธคุณ 56 ประการ ฉะนั้นผู้ใดสวดคำว่านะโมพุทธายะ สวดเป็นประจำท่องเป็นประจำทุกๆวัน จะเกิดผลในทุกๆด้าน ทั้งแคล้วคลาด ปลอดภัย เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ก็ดีนักแล เรียกได้ว่าสมัยโบราณนิยมมาก จนถึงปัจจุบันก็ยังนิยมกันอยู่ ซึ่งเป็นคาถาที่พระเจ้าห้าพระองค์นั้น ได้มีการใช้อยู่อย่างหลากหลาย แม้แต่คาถาบูชาหลวงพ่อโสธรอันศักดิ์สิทธิ์ก็ยังนำมาใช้ในการบทสวดด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ การสวดพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ แค่สั้นๆว่านะโมพุทธายะ ทุกๆวันนะครับ วันละหลายๆรอบ แน่นอนว่าเหตุใดที่เป็นอันตราย ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ คุณไสยมนต์ดำต่างๆ จะไม่เข้ามากล้ำกลาย แม้สิ่งไม่ดีแฝงอยู่ในกายก็จะออกไปอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มาสวดบทนะโมพุทธายะนะครับ108 จบต่อด้วยบทสวดพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะบูชา กกุสันโธจงแคล้วคลาด โมบูชา โกนาคมนารถช่วยรักษา พุทธบูชา พระกัสสปะเจ้าโปรดเมตตา ทาบูชา โคตมะธรรมราชาทรงปานี ยะบูชา พระศรีเมตไตรโยให้คุ้มเกล้า ขอบูชา ห้าพระพุทธเจ้าทรงศักดิ์ศรี นะโมพุทธายะ อำนวยผลสวัสดี สัพพมงคลแก่ชีวีของข้าเทิน สาธุ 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 ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถา ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้า ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี เสริมสร้างบุญสร้างบารมี ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ